ศีล ศีลระดับสูง พระพุทธองค์ตรัสอีกว่า ปุถุชนจะกล่าวชมพระองค์ได้ก็แต่ในเรื่องศีล ซึ่งเห็นแต่เพียงภายนอก หรือได้ฟังแต่คำเล่าลือเท่านั้น ความประพฤติของพระองค์ต่อไปนี้ ก็อยู่ในระดับศีลเหมือนกัน คือ หนึ่ง ละเว้นโดยเด็ดขาดจากการเลี้ยงชีพที่ผิดด้วยดิรัจฉานวิชา ไม่เหมือนสมณพราหมณ์บางพวก ที่ยังเลี้ยงชีพด้วยวิธีการต่างๆดังต่อไปนี้ ทายอวัยวะ ทายนิมิต ทายอุปบาท ทำนายฝัน ทำนายลักษณะ ทำนายหนูกัดผ้า ทำพิธีบูชาไฟ ทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียน ทำ